สบายดีพี่น้อง แขกคนมาหลายอีกแล้ว คืนที่เท่าไหร่เนาะ สาม
สามแล้ว
แบบคืนแรกกะบ่มีเนาะ
มื้อเพิ่นเสียเนาะ ไล่ คืนที่ 2 วันจันทร์ คืนที่ 3
คืนที่ 3 แต่ว่าคืนแรกน่ะบ่มีคน
แม่น มีแขกบ่ค่อยหลาย เพราะว่าไผก็ยังบ่ฮู้เนาะ
อันนี้คืนที่ 2 ที่ว่าคนหลาย แต่ว่านับเป็นสามเลย พอดีสี่คืน
สี่คืนบ่
คนมาหลายเลยพี่น้องเอ้ย มาคุณหญิง
สาวขี้งอน
สาวขี้งอน
ลูกสาวจ้อยพี่น้องเอ้ย
ให้พ่อมินนี่เป็นตากล้อง ไปหาอาบน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย
รับหน้าที่เป็นตากล้องให้ช่องน้องมินนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือแนวนี้แหละพี่น้องเนาะ หมู่บ้านเฮาถ้ามีงานมีการก็คือเฮาว่าแหละเนาะ เพิ่นก็สิพากันมาเล่นมาหัวมาเป็นหมู่เป็นเพื่อนนี่แหละพี่น้องเนาะ มาเล่นก็บ่ได้นั่งอยู่ซื่อๆดอกพี่น้องเนาะ ก็คือเล่น <coughs> อันนั้นละพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้เว้าแปลนย้านผิดกฎยูทูบเพิ่นเนาะ ให้พี่น้องเข้าใจนะเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นทางฝั่งไทยนี่เพิ่นก็สิบ่ให้เล่นเด้พี่น้องนะเนาะ มี FC เพิ่นก็บอกมาอยู่เนาะ ถ้าเป็นฝั่งไทยนี่ไม่ได้นะเพิ่นว่า ก็แม่นพี่น้องเนาะ บ้านเฮาก็คันสิตั้งกลุ่มกันเล่นโลดก็บ่ได้พี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นการเป็นงานแนวนี้เนาะ เป็นไอ้เวียกจำเป็นจั่งซี้ แนวหลีกเลี่ยงบ่ได้ เพิ่นก็อนุญาตพี่น้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้เนาะ เพิ่นก็อนุญาตให้เล่น แต่ถ้าว่าบ่มีการมีงานสิมาตั้งกลุ่มกันเล่นโลดนี่ก็ โอ้ย ผิดบักใหญ่เลย โพู้น <laughs> ฟังเสียงกันเด้อพี่น้องเด้อ จักสิแม่นหยังโลด บ่สามารถเข้าใกล้ได้พี่น้องเนาะ ฟังเสียงเอาเนาะ เมื่อคืนนี่ก็มีอยู่ กะลิงกะลิงนี่มีอยู่สองวงเมื่อคืนน่ะ แม่น้องสีนอนอยู่พี้บ่ป้ามื้อนี้
นอนคู่มื้อ
นอนคู่มื้อป้า คันว่าคันบ่แล้วเพิ่นว่า เมือ ไผเมือผูกงัวผูกควายมื้อนี้
ป้าก็เมือก็ละหาอาบน้ำใน
อ๋อ อาบน้ำอาบใน
แล้วก็มา
แล้วเจ้าก็มาหว่างค่ำนี่บ่ เมืออาบน้ำอาบในแล้ว
เมือเซาะเมือ
โดย อาสิปาผัด
ยังเสีย ยังบ่เสีย
แม่น แม่นป้าเอ้ย โดย โดย เพิ่นก็นอนอยู่พี้ประจำ
เมือลำเบิ่งยังก็ยังคือเก่าอยู่
โดย โดย แม่น้องโพสีพี่น้องเอ้ย <coughs> อยู่เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันพี่น้องเนาะ เบิ่งไกลๆ เอาพี่น้อง เบิ่งไกลๆ เอา ต่ำสูงโตดเต็ง <laughs> ยังแหละ คือเพิ่นหลิ้นกันนะเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ค่อยถนัดปานใดดอกเนาะ แต่ก็หลิ้นอยู่ แต่ว่าก็บ่ค่อยเก่งว่าซั่นซะ ก็เคยหลิ้นอยู่ โอ้ รถเขาเจ้ามาอีกแล้ว ถ้าบ่มีอันนี้ ถ้าแบบว่าบ่มีอันนี้เพิ่นบ่ให้หลิ้นนี่ ถือว่างานเฮาก็สิบ่แจ้งเด้พี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่ก็มีผู้อยู่สอดแจ้ง อยู่เป็นหมู่เป็นเพื่อนก็หลายคนเติบอยู่เนาะ ที่ว่าซุมเพิ่นเล่นนี่แหละเนาะ แต่ก็ส่วนหลายก็เพิ่นก็ทยอยกันกลับเนาะ ช่วงดึกๆ มาตี 2 ตี 3 ตี 1 ตี 2 ก็เลยเริ่มเบาบางแล้วว่าซั่นซะ แล้วก็อยู่ทางในก็มีพี่น้อง ทางในเพิ่นก็สิเล่นกันอยู่เนาะ ซุมแม่บ้านแม่เฮือน ซุมพี่น้องทางบ้านใหญ่ บ้านใหญ่บ้านใน นาโมงเฮานี่แหละเนาะ เพิ่นก็ออกมา ก็หลายผู้หลายคนเนาะ เพศหญิงเพิ่นก็ออกมาอยู่เป็นหมู่เป็นเพื่อน แล้วก็บางส่วนเพิ่นก็นอนอยู่นำเป็นหมู่เนาะ เมื่อคืนนี่ก็จนเต็มทางในก็ได้ แต่บางส่วนเพิ่นก็ทยอยกลับเมือนอนอยู่เฮือนเพิ่นแหน่ แล้วก็ยามกลางเว็น ยามมื้อเช้าเพิ่นก็มาซอยเวียกอีก มาทางหลังครัวพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิชวนสาวจอยไปเล่น จอยสิว่าแนวใด ทางหลังบ้านหลังครัวเฮานี่กะ ป้ามาแต่โดนแล้วบ่
สวัสดีพี่น้อง
หมานอยู่บ่คืนนี่ เสี่ยงดวง
เสี่ยงดวงหมานอยู่ 10,000 กีบพี่น้อง
โอ้โห ได้หมื่นเดียว หมื่นกีบ สาวจอย ไปบ่ ไปเสี่ยงดวง
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สาวจอยสาวเอื้อย ชวนสาวจอยสาวเอื้อยไปเสี่ยงดวงพี่น้องเอ้ย ไปบ่ เสี่ยงดวงบ่
หาแนวเสี่ยงดวงก่อน
<laughs>
ก่อนอื่นเลย ก่อนจะชวนก็ต้องถามมีแนวเสี่ยงดวง
<laughs> มีแนวเสี่ยงบ่ติ กระเป๋าแปเสี่ยงบ่ได้เด้เนาะ น้องภาษีได้บ่ไปเสี่ยงดวงบ่ หรือว่ากระเป๋าแวบ โอ้ย แล้วโลดคะแนนนะ บ่ได้เสี่ยงนำหมู่ดอกคะแนนนะ ทางนั้นก็เป็นพ่อน้องมอดพี่น้องเนาะ พ่อน้องมอดกับลุง ลุงลังพี่น้องเอ้ย เออ เขาเจ้าไว้หรือบ่อ้าย เนื้อปลา เฮาลืมเลยได้นี่ บ่ไอ้ป้อง เนื้อปลาเขาเจ้าไว้แล้ว เฮารถไปทางนั้นเขาใส่ส่งกระเพาะรถไปเลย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  โอ้ยว่ะ ลืมเลย ตะกี้เฮาว่าสิมาล้างไว้อยู่ ฮะ บ่ เพิ่นก็แนะนำมาว่าไต้ไฟทางข้างๆ เฮือนนี่เด้อ พ่อน้องมินว่าซั่นเนาะ เพิ่นก็แนะนำมาอยู่ อันที่จริงมันก็บ่ได้มืดแฮงปานใดพี่น้องเนาะ แต่ว่าเบิ่งในกล้องก็มืด แต่เช้ายังบ่ได้อาบน้ำติ
สวัสดีพี่น้อง ยัง
โอ้ กินแล้วข้าวนะ
กินแล้ว
บ่
ไปกินนะ
<laughs> เฮาเบิ่งในกล้องนะมืดพี่น้องเอ้ย แต่ที่จริงมันก็บ่ได้มืดแฮงปานใดดอก เบิ่งเฮาถ่ายคลิปคือว่ามืดมืดคือว่า มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง คือเสียงหัวทางใน สงสัยเพิ่นเสี่ยงดวงกันอยู่ โอ้ ทางหน้าบ้านแปนเลยมื้อนี้ สงสัยเพิ่นพากันเข้าอยู่ข้างในเบิด เสียงสวดๆ อยู่ทางในคือกัน พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ฟังเสียง ฟังเสียง <coughs> เสี่ยงดวงคือกันพี่น้องข้างใน ให้ไปพากันเสี่ยงดวงคือกัน แม่น้องเทนมา งาม กินแล้วข้าวนะ
กินแล้ว
น้องดำพี่น้อง มากินกับหยัง
เอากินกับที่กระเจ้าเอามาหั่นเด้
ลาบปลานะ
ลาบปลา หลับปลา
ลาบปลานะ อิหยังติดนะโฮมนะ
ไหน
แมงไม้เนี่ยนะ มาเบิ่ง มาทางใด
ผมยาว สิ่งใดก็ได้ตาอยู่ดี
ทางหน้าบ้านสิแปนเนาะมื้อนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นเข้าไปเล่นอยู่ข้างในเบิด ทางนี้ก็สิเป็นบ่าวผู้ไทยพี่น้อง ทางนี้สิมันมืดแหน่จักหน่อย เปิดแฟลชก่อนพี่น้อง <laughs> บ่าวผู้ไทย บ่าวไซเด้ซะ
ไปพุ่น
สิเมืออยู่บ่รอบเดิกหรือว่าแนวใด
บ่ได้เมือ
บ่ได้เมือ อ๋อ โดย โดย โดย
นอนนี่แหละ
นอนอยู่พี้เนาะ
สินอนกับ
สิอาบน้ำอยู่
เออ โดย โดย
บ่ได้เมือดอกมื้อนี้
โดย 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 บ่าวผู้ไทย
มันยากก็เลยเมือวัน
โดย เมื่อวานนี่ยากหลาย เพิ่นว่าเลยได้เมือ เพิ่นว่า มื้อนี้เพิ่น
บ่ได้ยาก
บ่ได้ยากว่าซั่น
อยู่เต็มที่เนาะ
อยู่เต็มที่เลย ฮอดมื้ออื่นเลยว่าซั่น สอดแจ้งจ่างป่างเพิ่นว่า <coughs> น่ะ ฟังเสียงเอาพี่น้องเนาะ บ่ต้องให้เฮาเว้าหยังหลาย <laughs> บ่ได้ให้บรรยายหลาย เว้าแปลหลายจังได๋ผิดกฎยูทูบเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็สิอันนี้แหละพี่น้อง ประมาณนี้แหละ เสียงกระลิงกระลิงอย่างนี้แหละเนาะ กระลิงกระลิงกิ้งกลับเนาะ แม่นบ่ดำ เคยเล่นอยู่บ่นี่ อย่าไปเล่นเด้อ เด็กน้อยอย่าไปหาเฮ็ด เออ ไปหาเฮ็ดเด้อ
บ่ได้เงินนะ
ให้น้องเทนพี่น้อง มานบ่คืนนี่
เสีย
ลุบ
ลุบบักใหญ่
เอา เอื้อยใหญ่เฮาลุบพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่
ยังบ่เห็นหน้า บ่มีเจ้าเงินมาใส่เลยนะ
ไผก็
บ่มี
บ่มี
มื้อเจอกันแล้วยังบ่เห็นหน้าเธอเลยนี่
<laughs> ไผล่ะเคยใหม่ คือมามืดแต่มาเดิกแท้เลยนะ หัวปะว่าพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วลุง เดี๋ยวสิเดิกๆ ให้สักจ้อยตำบักหุ่งสุกกินอีก
ได้ขึ้น
จัก
ต้องตำเนี่ย
นี่ทางในพี่น้องนี่ก็หลายคนอยู่ เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง <laughs> แล้วว่าบ่ได้เสี่ยงดวงนะเขาเจ้าบ่ได้
พี่น้องบ่ได้เสี่ยงลุง อยากนอนเดี๋ยวนี้นะ
อยากนอนแหละ
อยากนอนแล้ว
มีแต่หาหม่อง
แม่
บ่อนเก่าแล้วว่าบ่อนนอน
หม่องเก่านั่นแหละลุง
โดย ข้อยก็สิพู้นแหละ สิ ถ้าง่วงก็สิเข้าแจคือเก่าพู้นแหละ
เจ้าละอาจสิย้ายไปแจบ่ให้ลุงมาอยู่ตรงนี้ แจแคบจังเดียวเห็นงาน
<laughs>
แจพู้นดิ
แจพู้นแหล้วเนาะ ข้างประตู
คนมาหลายเนาะลุงเนาะ
หลายหลายมื้อนี้
คนหลายกว่าคืนนี้อีกเนาะ
แม่น หลายได้มื้อนี้
พี่น้องบ่ได้หลายปานนี้ได๋
ถือว่าหลายอยู่ได้
เต็มเลย นึกว่าสิบ่มีคน ตอนกลางเว็นน่ะบ่มีเนาะ
แม่น กลางเว็นบ่มี เพิ่นก็
ไปก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
แม่น ไปหั้นไปนี่ไผก็ โอ้ย ยากเวียกพี่น้องกลางเว็นเนาะ
ยากงานไปหั้นไปนี่
ไปหั้นไปนี่ เออ
บ่มี ยากเวียก กลางคืนแล้วไผก็บ่ได้เฮ็ดเวียก
แม่น
กบเขียดก็บ่ได้ไต่
บ่ได้ไปไต่ ก็เลยมาอยู่เป็นหมู่ แล้วก็เสี่ยงดวงไปนำ
เป็นหมู่ก็อยู่ได้ย้อน เว้าตรงๆ เนาะพี่น้อง อยู่ได้ย้อนเสี่ยงดวง
แม่น
เพราะว่ามันก็ม่วน
แม่นละบ่าวเอ้ย คลายเครียด คลายเครียดเนาะ เล่น
ก็แล้วแต่
พอม่วนเนาะ บ่แม่นว่าสิเอาจริงเอาจังจนแบบว่าได้เสียจนขายไร่ขายนาเนาะ เขาเจ้าก็บ่ได้เล่นหนักดอกพี่น้องเนาะ
เว้าตรงๆ เลย เพิ่นน่ะบ่เกิน 100
คันเสีย คันได้ก็ประมาณแค่นี้แหละเนาะ
เออ ประมาณ
แม่นแหละ ได้เสียกันก็บ่ได้เล่นหลายพี่น้อง บ่เกิน 100 บาทดอก
ปานใดดอก แต่ว่าไผมาก็จุดประสงค์นั่นแหละ
แม่นนะ
บอกว่า
ไผก็
เขาเจ้า
แม่น
เขาเจ้ามาอยู่เป็นหมู่เฮา
แม่น เขาเจ้าก็มาอยู่เป็นหมู่
ตามสบายเลย
เป็นหมู่เป็นเพื่อน กะซั่น โอ้ย เงียบเด้
สิอยู่แต่ในคนในเฮือน
แม่น สิมีแต่คนในเฮือนเนาะ
ย้ายมันเข้าไป
ใช่ เผือกนี่ บ่เผือกสิเข้านอนบ่นี่นะ โอ้ย แม่น ห้องประตูห้องไขตลอด <laughs> สิได้ลำลาแล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ สุขุสุขคน สุหม่องสุบ่อน
สบายดี
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สำบายดี